สุขสันต์วันหยุด วันนี้อาฟ้ามาด้วย <laughs> อาเต้นให้ปู่ดูหน่อยโอ้ย
วาย ห้องน้ำเร็วเร็วเร็ว
โอ้ย โอ้ย
แน่แน่
พี่บุญเพิ่งใบบุญตื่นตอนประมาณสัก 6:30
จะไปจ้า
โอ้ย
ทำปู ไม่งั้นไม่เปิดเพลงให้ฟังนะ
เอาใครจะเต้นรำให้ปู่ดูเลยใครเต้นรำให้ปู่ดู
เอาร้องเพลงให้ฟังหน่อย
แล้วเราเต้นรำเลย
ร้องเป็นนั่นน่ะ
ใครจะเต้นเร็วใครจะเต้นเร็ว เอ้ยตก
โอ้ยอย่าไปลุกขึ้นไปเล่นข้างล่างเลยเล่นข้างล่างข้างล่างเลย ไปเร็วหนึ่งสองสาม
ขี่รถไฟบินบินบิน บิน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 
เร็วไปร้องเร็วต้น
นั่นแน่โอ้โอ้
เซปุระ
มาเธอไม่
คนนี้ ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ บินบินบิน
ร้องก่อนอย่าเพิ่งเล่น
อะไร
ไปเล่นบนเตียงใหญ่ไปเตียงเล็กเสียว
หนึ่งสองสาม
No ไม่ต้องร้องดัง
เป็นเพลงเขา
ไอ้อะไรนะไอ้ไทยอะไรนะที่ว่านั่นแหละชื่อของอะไรไทยทำอะไรน่ะ
ทำไทย
อะไรนะ
อย่าแกล้งกัน มาร้องเพลงมา มาเต้นเลยมา
น้องจะทำ
เต้นให้ในกล้องดูเร็ว ร้องด้วย
อ๋อนี่แต่เพลงเหรอตามเพลงมีกรีดเงี้ย
อาพุทธาพุทธอาพุทธาพุทธเอาไหม
เอา
โอเค เอารอก่อนนะ
เอา
อาพุทธาพุทธอาพุทธาพุทธ โอ้ยโฆษณาเยอะเลย
ไหน เท
ไปบุญมาแล้ว
ค่ะ
พุทธอาพุทธาพุทธ
ใบบุญผู้มีสะ อะไรมีดนตรีอยู่ในหัวใจ
มันต้องโยนไปถึงนู่นด้วยต้น
ต้น ไม่โยนไม่โยน
เดี๋ยวปัวช่วยเอาเข้าให้ลูก <laughs> เอาเข้ายากเหลือเกิน เอาไป อู้
มันจะโดนปู่ต้น
ช่วยด้วยฟ้า
เกิดอะไรขึ้น
มันเป็นอะไรบ้างพี่บีร้อน แป๊ะแป๊ะ สี มาแล้วกัน
ไปเต้นเร็ว
ตาช่วยด้วย
จะเอาใส่อีกเหรอ
ช่วยด้วย
เอาอะไรนะเพลงที่มันชอบอะไรนะสมัยเด็กๆอ่ะ แม็กโอแมคโดนัลฮีกาดาฟัน
ช่วยด้วย
Baby Shark
อะไรบ้างปาที่หน่อยปาที่หน่อยนะบา น้องมีบียังตายอยู่น้องมีบียังตายเหรอ
เดี๋ยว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 
น้องมีบี
เอาตาเปิดเพลงแล้วทำไมไม่เปิด
แล้วมันชาร์จแบตยังไงเนี่ย
นะ
ชาร์จแบตยังไงเนี่ย
ของใคร
บี
ของตาป่ะ
อ๋อของพี่พลอย
มาจากนิ้ว
เอ้า
กินกับชีวิต
กินอาหารพลังชีวิตอีกแล้ว <laughs> เออเป็ดโอ้โห
ปิ้วปิ้วปิ้ว้ปิ้ว
โอ มีตั้งสามอันเลยเหรอเนี่ยฮะมีส้มมีเป็ดมีแมวน้ำว้า
อี นี่ปอ เฮ้ย นี่นะช่วยฮีโร่ยาม
ไป
ว่าปีมังเลย น้ำมาเปล่า
เดี๋ยวนี้ไอ้นี่นะ
ไอ้ที่
ย่าเขาใช้วิธีหลอกผีกระสือแล้วไม่ใช่แมวเป้าผีเป้าผีกระสือ
เคยเห็นผีกระสือไหม
เห็นไหมบอกว่ามันบินเป็นกิน
วันนั้นเขาบอกว่าโอ้ไส้กระสืออร่อยไอ้ใบบุญมันบอก
ไอ้แค่ เดี๋ยวจะมากัดเดี๋ยวอะ
ไส้ผีกระสืออร่อยมันบอก
ไอ้บุญเคยกินไส้
นี่ข้าวครับ
โอ้ใบบุญ